ไว้ คนนี้นะคะ ดูตาสิคะ ไว้ ไว้ อันนี้อีพ่อเพื่อนว่าไว้เนี่ยเชื่องกว่าหมูแล้วก็ฉลาดกว่าหมูเลยค่ะ คนเนี้ย เป็นลูกของ น้ำตาเอ้ยเป็นลูกของข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวมีคนซื้อตัวไปแล้วค่ะ เหลือแต่ลูกเพิ่นนะคะ พูดถึงเพิ่น ก็เป็นลูกของข้าวเหนียว แม่ของเพิ่นนี่ให้ลูกของคอกฟาร์มพ่อเลิศเนี่ย มา5ตัวนะคะ เพิ่นก็เป็นหนึ่งในจำนวนของลูกข้าวเหนียวนะคะ นี่ดูตาเพื่อนสิคะ ตาสวย ตัวขาวนะคะ ดูซะก่อนค่ะ เชื่องค่ะ ตอนนี้เพื่อนยกขาค่ะ เพื่อนจะเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ นี่นะคะ นี่ให้ดูเห็นหน้าเพื่อนชัดๆเลยนะคะ เพื่อนมีความแบบเป็นกันเองมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะ ขนตาเห็นขนตาเพื่อนไหมคะ ขนตายาวค่ะ น่ารัก ดูสิคะ เคี้ยวอะไรในปากก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ชอบเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดูสิคะ เพื่อนเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ เคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรในปากเพื่อนเห็นไหมคะเนี่ยแผนให้ดูค่ะ น้องวัวจะลิ้นดำๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะบ่าวนี้สงสัยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ลาเต้สงสัยค่ะ เคี้ยวตามค่ะ ไม่รู้เคี้ยวอะไรกัน ไม่มีอะไรในปากเลยนะคะ เคี้ยวอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ ดูสิคะ พอแซวมากๆเพื่อนก็หุบปากค่ะ เคี้ยวต่อเหมือนเดิมค่ะ สรุปเคี้ยวอะไรเนี่ย เคี้ยวอะไรนะคะ ดูสิคะไม่มีอะไรเลย ไม่รู้เคี้ยวอะไรคะเนี่ย ไม่มีอะไรในปากเลยสักนิดค่ะ ไม่รู้เคี้ยวอะไร อีพ่อค่ะ เพื่อนเคี้ยวอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรในปาก เพื่อนเคี้ยวอะไรไม่รู้
ทำอย่างนั้นนะ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
กินเสร็จเลยจะชอบ
อ๋อ อีพ่อเพื่อนบอกว่าไม่ต้องไปสงสัยเพื่อนค่ะ คือไม่มีอะไรกินเพื่อนก็เคี้ยวได้ค่ะ
อยากให้มันย่อยนะ
เป็นการบริหารฟันนะคะ
มันย่อย
มาแล้วค่ะลาเต้ ลาเต้จอมซนค่ะมาแล้วค่ะ ดูนะคะ เคี้ยวเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไว้ นี่นะคะ เป็นการออกกำลังกายของน้องงัวนะคะ ไม่มีอะไรก็เคี้ยวได้ค่ะ พ่อบอกว่าเป็นการย่อยอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดูซะก่อนค่ะ โอ้ย ดูนะคะ ดูนะคะ ดูขนตาเพื่อนสิคะยาวมากเลยค่ะ น้องงัว นั่นค่ะ น่ารักค่ะ น่ารัก เชื่องค่ะ เนี่ย ดูนะคะ ดูนะคะ
มาเกี่ยวเอี้ยง
เออ นี่แหละค่ะ อีพ่อเพื่อนบอกว่านี่คือที่มาของคำว่าเคี้ยวเอื้องค่ะ เพื่อนไม่มีอะไรเพื่อนก็เคี้ยวได้ค่ะ เชื่องเห็นไหมคะ คนนี้ค่ะ คนนี้ชื่อลาเต้ค่ะ อันนี้ชื่อไว้ น่ารักค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องค่ะ